สิมาจี่หนังให้พ่อใหญ่เลากินพี่น้อง กินข้าวแลง จี่หนัง นี่หนังงัวครับ จี่แบบใดให้มันเป็นตากินครับ
ของดีตัวนี้ ของแซ่บของนัวนี่
แต่ก่อนก็อยู่เป็นเชฟอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้นล่ะพี่น้อง
แม่กินป่นแม่เจ็บแข้ว
แต่ก่อนก็อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เป็นเชฟอยู่โรงแรม
อายุ 80 ปีนี่
ในกรุงเทพฯ
บอกลูกบอกหลาน
ถามว่า
กินป่นแม่เจ็บแข้วลูกเอ้ย
ถามว่าเงินเดือน
เจ้าอยาก
ถามว่าเงินเดือนหลายบ่ เป็นเชฟในกรุงเทพฯ
ฮะ
เป็นเชฟในกรุงเทพฯ แต่ก่อนเป็นเชฟในกรุงเทพฯ ถามว่าเงินเดือนหลายบ่ ก็เงินเดือน 7-8 หมื่นพุ้นเด้
อิหยัง
เป็นเชฟในกรุงเทพฯ แต่ก่อน
บ่
เงินเดือนก็ 7-8 หมื่น
เออ เนี่ย
ถามว่าเป็นหยังคือมาอยู่จังซี่
เออ
มาอยู่บ้านนอกบ้านนาแบบนี้
เออ
ผมบ่มักสังคมปั้นหน้าใส่กันพี่น้อง
เออ แม่น
สังคมสวมหน้ากากให้กัน
คนมักจังซี่ก็มีเด้
มันบ่มีความจริงใจ ถ้าเขาบ่เห็นประโยชน์เฮา บ่เห็นผลประโยชน์เฮา เขาก็บ่
หลานแม่ปองนี่ จบโทพยาบาลศาสตร์ ลาออกมาขายกาแฟเว้ย
มันบ่มีความจริงใจต่อกันครับ
กูเห็นแต่ลูกเขยกูดอกว่า จบวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
ผมมาอยู่จังซี่ ผมมีความสุขกว่า
สื่อสารมวลชน
อยู่บ้าน
ลาออกมาขายกาแฟบ่นี่ โอ้ เอา
อยู่แบบบ้านนอกบ้านนามีความสุขกว่า
โอ้ เดี๋ยว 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 เฮ็ดมันแล้วก่อนจะค่ำ
เอาไปใส่ <laughs> ผมอยู่จังซี่ ผมมีความสุขกว่า
ตาม ตาม ให้ตาม ตาม
ได้อยู่เป็นครอบครัวอบอุ่นพี่น้อง
ตาม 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 อันนี้
มีหยังก็เฮ็ดกินไป
เฮ้ย เฮ้ย ไปมา เมีย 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 โอ้ หอมดีเว้ย
อยู่แบบนี้เขามีความสุขดีพี่น้อง
หอม หอม หอม
โอ้ ถ้ามันเข้าภัตตาคารนี่ก็จานละหลายร้อยคือกันเด้พี่น้องนี่ หนังงัวนี่
ล้างมือก่อนเด้อบัด
นี่เป็นสูตรดั้งเดิม สูตรโบราณเฮา รายการเราเป็นไง
ท่านบอก
เออ นี่จี่หนังสูตรโบราณพี่น้อง
ต้องหาแนวมาจับหันทางนี้ แซ่บเด้
แซ่บ แซ่บครับ
โอ้ย เปลืองเขาคือสิตายนี่ หนังบ่ว่าจะเขาบ่สามปันเนาะ แล้วหนาวเนาะ
เออ นุ่มบ่ นุ่มบ่
ก็นุ่มแน่อยู่ บ่ทันเท่าใด ฮ้อน เดี๋ยวไปหามันก่อน หาตะเขียบ
คือสิได้การนะพี่น้อง จี่หนังสูตรโบราณครับ
ตัวนี้
แซ่บๆ ครับ